สวัสดีทุกคนในที่สุดวันนี้วันที่ผมรอคอยก็มาถึง วันที่ผมทำอิจิโกะ6ดาวปั้นสุด ผมจะพาทุกคนไปผ่านด่านสุดท้ายแบบ3ดาว ซึ่งบอสของด่านนั่นก็คือ ไอเซนโซสเกะได้เวลาที่ตัวประกอบหัวส้ม6ดาวของเราจะได้เฉิดฉาย เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกเทคนิควิธีการผ่าน3ดาว เพราะว่ามันโคตรโหดเลย อย่าลืมกดติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยางค์หนีวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนั่นเองกับเกม Bleach ภาค Soul Reaper นะครับอย่างที่ intro เราได้บอกไปนะ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปผ่านด่านสุดท้ายแบบ3ดาวนะ ซึ่งก็คือไอเซนนั่นเองนะ เพราะว่าไอเซนนะมันโหดมากเนี่ยครับมันโหดยังไงเนี่ยคลิปนี้เป็นคำตอบนะครับแต่อย่าลืมเนี่ยกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 900,000 sub นะครับช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man แล้วก็ Bleach สามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็มีสติกเกอร์เท่ๆให้ใช้ด้วยนะ อย่าลืมนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับมาครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับเราก็ต้องมาดูอันดับของเราก่อน เพราะว่าผมภูมิใจนำเสนอจัดเลยนะ อันดับสายฟรีเนี่ยสายฟรีอ่ะอันดับพลังอยู่ที่ 20 ของเซิร์ฟอ่ะแล้วก็อันดับเลเวลอยู่ที่ 6 อ่ะ สุดปะล่ะ <laughs> สายฟรีอันดับเลเวลอยู่ที่ 6 นะผมมันตึงมากนี่นี่นี่อย่างเท่ครับ นี่นะครับแล้วก็มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอิจิโกะ6ดาวของผมนะครับปั้นสุดนะครับพลังอยู่ที่ 47,202นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 34,000เนี่ยพลังชีวิตก็อยู่ที่ 160,000เนี่ยความเร็วอยู่ที่ 454เนี่ยป้องกันอยู่ที่ 9,500นะครับคีอยู่ที่ 17.7นะครับบล็อกก็0นะต้านคีก็0แล้วก็เบรกอยู่ที่ 4.5% นะครับจริงๆคือทั้งทีมผมโหดหมดเลยนะครับพลังก็ตอนนี้อยู่ที่ 200,000นะครับ 205,000นะครับ205,000นะไปเดี๋ยวพาไปดูตัวอื่นๆกันด้วยเนี่ยก่อนที่จะไปสู้กับไอเซนกันนะก็อิจิโกะเนี่ย6ดาวเนี่ยครับส่วนซุยฟงนะครับตอนนี้เป็น5ดาวนี่ครับแล้วก็พ่ออิจิโกะก็เป็น5ดาวเนี่ยครับแล้วก็เป็นนี่ครับมายูริก็เป็น5ดาวนี่ครับงิน4ดาวนี่ครับแล้วก็พี่หมานี่ครับก็อยู่ที่4ดาวนะแต่ว่า มันจะมีตัว damage ที่ผมปั้นสุดก็จะมีซุยฟงนี่ครับแล้วก็จะเป็นงินนะที่ผมใส่ damage เยอะๆเนี่ยเพราะว่า2ตัวเนี่ย แรงนะครับแรงจัดๆเลยแหละผมก็เลยต้องปั้นนะครับเอาไว้ปิดบอสนะอ่ะ ผมก็ประมาณนี้นะนี่ก็คือทีมของผมนะเดี๋ยวพาไปดูหน้าทีมนะครับหน้าทีมก็จะประมาณนี้เลยนะครับทีมก็จะมีอิจิโกะพ่ออิจิโกะหมานะครับแล้วก็ซุยฟงแล้วก็เป็นมายูริแล้วก็เป็นงินเนี่ยผมจะไปแบบนี้เนี่ยผมจะ ย้ายตัว damage นะครับไว้ ที่ด้านหลังก่อนนะเพราะว่าวิธีการจะสู้กับไอเซน3ดาวเนี่ยเราต้องย้ายตัว damage ไว้ด้านหลังนะครับ อ่ะพอเราย้ายตัว damage ไปด้านหลังเสร็จใช่ไหมเราก็มาเช็คตรงนี้นี่ครับตรงเจ้ากรนะเราต้องมาดูตรงกรด้วยนะครับกรมันก็จะมีเอฟเฟกต์นี้ครับก็เราลองเช็คได้นะครับตรงกดอัปเกรดเนี่ยมันก็จะบอกเนี่ยว่าแถวหน้าเนี่ยสองตัวเนี้ยจะเพิ่มเลือดนะมันจะบอกว่าตำแหน่งเนี้ยคือเพิ่มเลือดให้นี่ครับมันก็จะมีเยอะมากมายนี่ครับก็มีตัวที่2เนี่ยก็จะกลายเป็นเพิ่มป้องกันให้2ตัวหน้านี่ครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวที่3จะเป็นเพิ่มโจมตีให้กับตัวละครแถวหลังตรงกลางนี่ครับเนี่ยเราเช็คตรงกรด้วยนะเวลาเราจะลงด่านเนี่ยอันนี้จะเป็นเพิ่มความเร็วให้ตัวละครแถวหลังเนี่ยครับก็คือเดี๋ยวผมจะเอาเป็นอันนี้นี่ครับเพิ่มเลือดให้กับ2ตัวหน้านะเพราะว่ามันจะได้ยื้อได้เนี่ยทุกคนยื้อกับไอเซนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับตรงนี้เป็นนี่ก่อน มันจะได้เพิ่มตัวละคร2ตัวนี้นี่ครับเพราะว่าผมใส่กรเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีกรอยู่อ่ะแล้วก็จะมาตรงนี้นี่ครับแต่ว่าผมยังไม่จบแบบเต็มด่านนี่ครับเพราะว่าด่านมันยากมากนะครับนี่คือด่านสุดท้ายที่เกมมันให้เราเล่นนี่ครับที่เหลือมันจะเป็นด่าน Elite นี่ครับ Elite นี่ก็คือยากเหมือนกันเนี่ยผมก็ติดป้าอุโนะฮานะเหมือนกันเนี่ยครับก็คือยากเหมือนกันนะด่าน Elite ก็จะมีอยู่ทั้งหมด16ด่านเนี่ยแต่ด่านทั่วไปเนี่ยก็อยู่ที่16เหมือนกันเนี่ยผมก็ขาด2ดาวนะสู้งินไม่ไหวเนี่ยเจองินทิ่มทีเดียวตัวละครตายเลยนะคือแบบว่าเราก็จะไม่ผ่าน3ดาวนะครับถ้าคือแบบว่ามีตัวละครตายอ่ะแล้วก็อันนี้ผมก็ไม่ผ่านเหมือนกันเนี่ยเพราะว่ามันทิ่มตัวหลังแรงจัดเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ยด่านไอเซนนะเราก็กดไปที่ไอเซนก่อนนะฟึบแล้วกดท้าทายนะ แล้วก็รอมันโหลดเนี่ยครับมาดูกันว่าผมจะผ่านไหมคือผมอาศัยจังหวะฟลุกด้วยนะเพราะว่าไอเซนเนี่ยเดี๋ยวไปดูในด่านแล้วกันนะไอเซนมันทำอะไรได้นะคือตัวมันโกงจัดเนี่ยครับ นี่ก็คือไอเซนเนี่ยแล้วก็จับแว่นไปหนึ่งทีนะ แล้วก็ได้เวลาที่จะไปหัวไอเซนอ่ะเดี๋ยวดูเนี่ยความสามารถของกรเห็นไหมมันจะเพิ่มพลังชีวิตให้2ตัวนี้นะครับมายูริของเราเป็นตัวตายเกิดอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมขอเป็นคูณ2นะอ่ะเนี่ยความโกงของมันคือมันตีแล้วมันติดหลับครับทุกคนมันตีแล้วมันติดหลับและ ulti มันเป็น ulti หมู่ไงแล้วคือมันติดหลับไงตัว damage ของเราเนี่ยก็คือ damage ไม่พอครับแบบไม่พอแล้วเราโดนมา ulti เรื่อยๆเนี่ยตัวละครเราจะตายไงพอตัวละครเราตายเนี่ยเราก็จะไม่ได้3ดาวอ่ะดูมัน ulti นะฟึบมันปักดาบเข้าไปนะโบ๊ะเข้ามาฟึบมาฟึบเนี่ยดูมาตีหมู่แล้วพี่หมาแล้วก็ติดหลับเห็นไหมมันต้องอาศัยจังหวะความฟลุกด้วยนะทุกคนแต่เป็นไปได้เนี่ยแนะนำคือให้ย้ายตัว damage ไว้ที่ตัวหลังเนี่ยเพราะว่ามันจะตีติดตัวหน้าก่อนนะทุกคนเห็นไหมเวลาหลับเนี่ยมันก็จะหลับตัวหน้านะตัวหน้าเราก็มายื้อไว้เห็นไหมซุยฟงผมก็ติดหลับนี่ครับซึ่งเราก็ขาดตัว damage ไปนะแล้วมันก็ ulti มาอีกทีนะครับฟึบเข้ามาเห็นไหมฟึบโบ๊ะเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวค่อยดูนะเนี่ยติดคงติดคีดูดิตัวละครผมเลื่อนหายเนี่ยเกือบหมดทีมแล้วนะเนี่ยต้องภาวนาให้มันไม่ติดหลับนะครับหลับนี่คือโกงนะครับอารมณ์เหมือนโดน stun เลยนะเนี่ยแล้วก็ไล่หัวเข้าไปนะบุกบักบุกบักบุกบักนะครับแล้วก็มาต่อนะพ่อจิโกะฟาดไปปากเข้าไปนะครับ แล้วก็งินได้เวลาตีครับตายไหมฟึบไม่ตายนะครับไม่ตายนะแล้วก็พี่หมาตีธรรมดาไปครับแล้วก็ไอเซนมาอีกแล้วเนี่ยถ้าตัวละครตายจะไม่โดนจำแบบไม่ได้3ดาวนะก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าตายไหมนะโอ้โหยังไม่ตายนะครับโอ้โหเกือบตายนะซุยฟงผมเกือบตายนี่ครับแล้วก็มายูริครับได้เวลาครับ ulti เข้าไปครับปาพิษเข้าไปนะฟึบเข้าไปเกือบตายนะครับแต่ยังไม่ตายนะพ่อจิโกะฟันธรรมดาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเย่นี่นะครับก็คือการผ่านแบบ3ดาวนะทุกคนก็คือ ผมแนะนำนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะก็คือเอาตัว damage นะครับไปไว้ตัวหลังให้หมดเลยนะแล้วเอาพวกตัวตายเกิดหรือว่าตัวถึกๆตัวแท้งเนี่ยมาไว้ด้านหน้านี่ครับมาไว้ด้านหน้าเสร็จแล้วก็ย้ายกรเนี่ยก็คือเปลี่ยนกรให้เป็นแบบว่า HP เยอะๆนี่ครับเพื่อที่จะยื้อไอเซนได้เนี่ยเพราะว่าถ้าหลับเนี่ยก็ภาวนาให้มันหลับแค่3ตัวหน้าพอนะครับตัว damage เราไม่ต้องหลับนะจริงๆถ้าซุยฟงผมไม่หลับอ่ะอาจจะจบไวกว่านี้นะเพราะว่าซุยฟงผมมัน5ดาวมันก็ตีคีปุ๊บปุ๊บเข้าออกมันก็จะโดน2 step เนี่ยมันจะโดน damage 2 step นะก็อาจจะจบไวกว่านี้นะครับแต่เมื่อกี้ซุยฟงผมก็เกือบตายนะถ้าซุยฟงผมตายเนี่ยก็คือแบบว่าผมก็จะได้3ดาวเหมือนกันเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะวิธีการดันพลังง่ายๆก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็คือเราก็ต้องดูก่อนนี่ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนดันพลังง่ายๆแล้วกันเนี่ยอ่ะแล้วก็มาเช็คตรงดาวนี่ครับอ่ะเอาเป็นแบบว่าตัว SR บวกกันอ่ะสมมติว่าตัวไหนเนี่ยดาวใกล้เต็มนี่ครับเดี๋ยวผมจะบอกนะ ดาวใกล้เต็มอ่ะอย่างสมมติงินเนี่ยดาวใกล้เต็มนี่ครับหรือว่าพี่หมาดาวใกล้เต็มเงี้ยเวลาผมสุ่มอ่ะสุ่มแต้มครบอ่ะ มันจะมีตรงเนี้ยไอ้ตรงคัดเลือกแบบพิเศษใช่ปะถ้าสมมุติว่าเราสุ่มแต้มครบตรงเนี้ยเราก็จะได้เลือก1ตัวนี้ครับเราก็เลือกตัวที่ดาวใกล้จะเต็มนั่นแหละแล้วก็มาทำเป็น5ดาวนี้ครับมาทำเป็น5ดาว6ดาวนะพอเป็น5ดาวเนี่ยข้อดีของมันนี่ครับ ก็คือมันจะมี skill ที่เพิ่ม damage เนี่ยก็คือเพิ่มความเสียหายอย่างเช่นอิจิโกะผมเนี่ยพอเป็น5ดาวก็จะเพิ่มความเสียหายเนี่ยซุยฟงก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายเนี่ยส่วน6ดาวเนี่ยมันจะเป็น skill ที่ลดความเสียหายเนี่ยมันก็ทำให้เราถึกขึ้นเนี่ยทุกตัวเลยนะมันจะมีเห็นไหมผลละ6ดาวก็จะเป็นลดความเสียหายเนี่ยครับนี่เห็นไหมก็คือจะประมาณนี้นะครับวิธีการปั้นตัวละครเนี่ยแล้วก็มาลงด่านอัปเกรดพวกเนี้ยครับให้เป็นสีม่วงบวก3บวก4ไปเรื่อยๆเนี่ยขั้นต่อไปมันก็จะสูงขึ้นเนี่ยแล้วก็ตรงอาวุธเนี่ย ตรงอาวุธด้านเนี่ยครับเราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องทำเหมือนกันนะเนี่ยเราก็ต้องปลดเนี่ยให้เป็นขั้นฟ้าขึ้นขั้นม่วงไปเรื่อยนะครับมันก็จะมีทุกตัวละครนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการดันพลังเนี่ยแล้วก็ถ้าจะให้มันเก่งขึ้นเนี่ยมันต้องมีอาวุธเฉพาะด้วยนะครับอาวุธเฉพาะก็คือเหมือนพวกเนี้ยพอเรามีเนี่ยมันก็จะทำให้เราอะ ทำเป็นบังไคได้เนี่ยครับอย่างสมมติเนี่ยเห็นไหมถ้าผมจะทำซุยฟงเป็นบังไคเนี่ยผมก็ต้องหาเนี่ยก็คือ100ชิ้นนี่ครับจะทำอันนี้ได้นะซึ่งตอนเนี้ยผมก็ซุ่มแรกอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ซุ่มแรกอาวุธซุยฟงไว้เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด70ชิ้นนี่ครับขาดอีก30ชิ้นผมจะทำซุยฟงบังไคได้นะเพราะว่าบังไคมันยิงปุ้มมันจะยิงจรวดไปที่ตัวหลังอ่ะคือแบบว่าแรงจัดนะครับแรงจัดคือแทบหายอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นเทคนิควิธีการผ่านด่านสุดท้ายแล้วก็เป็นการดันพลังง่ายๆนะครับจากผมเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณที่รับชมจนจบเนี่ยขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 900,000 sub ด้วยนะครับก็สามารถติดตามช่องหลักของผมให้ด้วยนะครับก็ช่อง morming นะตอนนี้ก็ 9,000 กว่า sub แล้วนะครับส่งผมไป10,000 sub ทีนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านี่ครับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye ครับผม